นิทานเวตาลเรื่องที่ 10 ประวัติความเป็นมาของนิทานเวตาล นิทานเวตาลเป็นนิทานติดต่อกันหลายเรื่อง หรือเป็นนิทานซ้อนนิทาน ผู้เล่าคือเวตาล เล่าให้พระวิกรมาทิตย์ฟัง เรื่องเดิมเป็นวรรณกรรมสันสกฤตของอินเดีย ชื่อ เวตาลปัจจวีสติ แปลว่า นิทาน 25 เรื่องของเวตาล ซึ่งผู้ประพันธ์คือกาลิทาส ต่อมาโสมเทวะได้รวบรวมไว้ในหนังสือ ชื่อกถาสริตสาคร เซอร์ อาร์ เอฟ เบอร์ตัน นำมาแต่งเป็นภาษาอังกฤษ แต่ไม่ครบ 25 เรื่อง ต่อมาพระราชวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้น โดยแปลมาจากฉบับภาษาอังกฤษ รวมทั้งสิ้น 10 เรื่อง ต่อมาศาสตราจารย์ ดร.ศักดิ์ศรี แย้มนัดดา ได้แปลมาจากต้นฉบับภาษาสันสกฤต จนครบ 25 เรื่อง และถือว่าเป็นนิทานเวตาลฉบับที่สมบูรณ์ที่สุด ประวัติผู้แต่ง พระราชวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ ทรงมีพระนามเดิมว่า พระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจรัส ซึ่งพระองค์ทรงนำอักษรตัวท้ายของพระนามเดิมมาใช้เป็นพระนามแฝงว่า นมส ลักษณะคำประพันธ์แต่งเป็นร้อยแก้ว ตัวละครในเรื่อง พระวิกรมาทิตย์ พระธรรมทวัต เสนาบดีคลัง โยคีสานติศิลป์ เวตาล ท้าวมหาพล พระมเหสี พระราชธิดา ท้าวจันทเสน และพระราชบุตร กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพระราชาองค์หนึ่งนามว่า พระเจ้าวิกรมาทิตย์ ครองนครอุชเชนี พระราชาองค์นี้ทรงมีพระปรีชาสามารถมาก แต่ถูกปองร้ายจากโยคีสานติศิลป์ที่เคยมีความแค้นต่อพระราชบิดาของพระเจ้าวิกรมาทิตย์ ดังนั้นโยคีจึงคิดแก้แค้นด้วยการสังหารพระเจ้าวิกรมาทิตย์แทน โยคีจึงทำอุบายปลอมตนเป็นพ่อค้า นำทับทิมเม็ดงามซ่อนไว้ในผลไม้ แล้วนำมาถวายพระเจ้าวิกรมาทิตย์เป็นประจำ ฝ่ายพระเจ้าวิกรมาทิตย์ก็มอบผลไม้นั้นให้แก่เสนาบดีคลัง จนวันหนึ่ง พระองค์ได้รู้ว่าภายในผลไม้นั้นมีทับทิมอันทรงค่าซ่อนอยู่ และคิดจะตอบแทนบุญคุณของพ่อค้า จึงให้พ่อค้าทูลขอในสิ่งที่ปรารถนา พ่อค้าจึงแสดงตนว่าเป็นโยคี และทูลขอให้พระเจ้าวิกรมาทิตย์ไปที่ป่าช้า แล้วนำศพศพหนึ่ง ซึ่งมีเวตาลสิงอยู่ใต้ต้นอโศกมาให้ตน เพื่อใช้ประกอบพิธีบูชายัญ และพระองค์จะต้องไปกับพระราชบุตรเพียงสองคนเท่านั้น ครั้นพระเจ้าวิกรมาทิตย์จับตัวเวตาลได้แล้ว ก่อนจะออกเดินทาง เวตาลก็ได้พูดกับพระเจ้าวิกรมาทิตย์ว่า
ในเวลาเดินทางนั้น ข้าพเจ้าจะเล่านิทานเล่น และเมื่อเล่าจบ ข้าพเจ้าจะตั้งปัญหาถามพระองค์ และพระองค์ต้องสัญญาข้อนี้เสียก่อน ข้าพเจ้าจึงจะยอมไปด้วย เมื่อข้าพเจ้าตั้งปัญหา ถ้าตรัสตอบปัญหาของข้าพเจ้าเมื่อใด ข้าพเจ้าจะกลับไปที่อยู่ของข้าพเจ้าตามเดิม ต่อเมื่อพระองค์ไม่ตอบปัญหาเพราะได้สติ หรือด้วยความโง่เขลาของพระองค์ก็ตาม ข้าพเจ้าจึงจะยอมไปด้วย
จากนั้นเวตาลก็เริ่มเล่านิทาน ครั้นเล่าจบก็ถามปัญหา พระเจ้าวิกรมาทิตย์ทรงเพลิดเพลินกับนิทานก็เผลอตอบปัญหา เวตาลจึงลอยกลับไปยังกิ่งโศกตามเดิม พระวิกรมาทิตย์จึงต้องย้อนกลับไปนำตัวเวตาลมาอีกครั้ง และเป็นอย่างนี้ไปตลอดจนถึงนิทานเรื่องสุดท้ายคือเรื่องที่ 10 เวตาลเล่าว่า
ในโบราณกาลนานมาแล้ว มีเมืองใหญ่เมืองหนึ่งชื่อว่ากรุงธรรมปุระ มีพระราชาทรงพระนามว่าท้าวมหาพล พระองค์มีพระมเหสีองค์หนึ่ง ซึ่งแม้จะมีพระราชธิดาอันเจริญวัยเป็นสาววัยรุ่นแล้ว แต่พระมเหสีก็ยังคงความสาวงดงามอยู่ และถ้าจะเปรียบพระธิดากับพระมเหสีแล้ว ก็เหมือนกับพี่น้องยิ่งกว่าแม่ลูก ที่เป็นเช่นนี้มิใช่ว่าพระราชธิดาแก่เกินอายุ แต่เป็นด้วยพระราชมารดาเป็นสาวไม่รู้จักแก่ และความสาวนั้นก็เป็นที่ประหลาดใจแก่ผู้พบเห็นเป็นยิ่งนัก
ก่อนที่ท้าวมหาพลจะสิ้นบุญนั้น ได้เกิดมีข้าศึกยกทัพมาประชิดกรุงธรรมปุระ ข้าศึกมีกำลังมาก และยังใช้กลยุทธ์ในการศึก คือ ใช้ทั้งทองคำและเหล็กเป็นอาวุธ นั่นก็คือ ใช้ทองคำซื้อใจทหารและไพร่พลให้เอาใจออกห่างจากท้าวมหาพล และใช้เหล็กเป็นอาวุธสังหารคนที่ซื้อใจไม่ได้ จนในที่สุดแล้วไพร่พลของท้าวมหาพลก็ร่อยหรอลงไป ท้าวมหาพลจึงแอบพาพระมเหสีกับพระราชธิดาหนีออกจากพระนคร ในวันรุ่งขึ้น เมื่อทั้งสามเดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นหมู่บ้านของพวกโจร ท้าวมหาพลไม่ทรงทราบ ก็เดินเข้าไปยังหมู่บ้านนั้นเพื่อที่จะขอเสบียงอาหาร และท้าวมหาพลก็ได้บอกให้พระมเหสีกับพระราชธิดาซ่อนตัวในพุ่มไม้ใหญ่ ฝ่ายพวกโจรเมื่อเห็นท้าวมหาพลมีสิ่งของมีค่าอยู่เต็มตัว ก็กรูกันเข้ามาหมายจะชิงของมีค่าเหล่านั้น ท้าวมหาพลก็ต่อสู้กับพวกโจรจนเสียที ถูกอาวุธของโจรจนสิ้นพระชนม์ พวกโจรเห็นต่างก็แย่งกันเอาของมีค่า ฝ่ายพระมเหสีและพระราชธิดาทรงแอบอยู่ในพุ่มไม้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็ตกใจกลัวรีบวิ่งหนีเข้าป่าไป ครั้นว่าเห็นออกมาไกลพอสมควรแล้ว ทั้งสองก็หยุดพักใต้ต้นไม้ริมทาง ต่อมาเผอิญมีพระราชาองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าท้าวจันทเสนเสด็จมาประพาสป่าและล่าสัตว์พร้อมกับพระราชบุตร ทั้งสองได้ทรงม้าไปตามแนวป่า และทอดพระเนตรเห็นรอยเท้าของหญิงสองคน จึงหยุดม้า แล้วท้าวจันทเสนก็พิจารณาถึงความเป็นไปได้ว่า
นั่นมันรอยเท้าคน ทำไมมาอยู่ในป่าแห่งนี้ล่ะ
น่าจะเป็นรอยเท้าของผู้หญิงเป็นแน่ เพราะถ้าเป็นรอยเท้าผู้ชายคงจะโตกว่านี้
เจ้าของรอยเท้าเหล่านี้เป็นหญิงอย่างที่เจ้าว่า ก็น่าประหลาดที่มีผู้หญิงมาเดินอยู่ในป่า แต่ถ้าจะพูดตามเรื่องในหนังสือ หญิงที่พระราชาพบในป่า มักจะงามกว่าหญิงที่หาได้ในกรุง เหมือนดอกไม้ป่าที่งามกว่าดอกไม้ในสวน เรามาตามหานางทั้งสองนี้ไปกันเถอะ ถ้าพบนางงามจริงดังว่า เจ้าจงเลือกนางเป็นคู่ครองคนหนึ่ง
รอยเท้าของนางทั้งสองมีขนาดไม่เท่ากัน แม้เท้าจะมีขนาดย่อม แต่ก็มีอีกคนหนึ่งเท้าใหญ่กว่า ข้าพเจ้าปรารถนาที่จะได้นางที่เท้าเล็กเป็นชายา เพราะคงจะเป็นสาวน้อยตามขนาดของเท้า ส่วนนางที่มีเท้าเขื่องกว่า คงจะเป็นสาวใหญ่ เสด็จพ่อจงรับไว้เป็นชายาเถิด
เหตุใดเจ้าจึงกล่าวเช่นนี้ พระมารดาของเจ้าสิ้นพระชนม์ไปไม่กี่วัน เจ้าอยากจะมีแม่เลี้ยงใหม่แล้วหรือ
เสด็จพ่ออย่าตรัสเช่นนั้น เพราะบ้านถ้าไม่มีแม่เรือน ก็เป็นบ้านว่าง อีกอย่างเสด็จพ่อก็ทรงทราบว่าผู้ชายจะไม่กลับบ้าน หากไม่มีนางอันเป็นที่รักคอยอยู่ แม้จะเรียกว่าบ้านที่แท้ก็เหมือนคุกเท่านั้นเอง
ถ้านางที่เท้าเขื่องนั้นมีลักษณะพึงพอใจพ่อ พ่อก็จะทำตามความประสงค์ของเจ้า
เมื่อกษัตริย์สองพ่อลูกให้สัญญาแบ่งนางกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ทรงชักม้ารีบตามรอยเท้านั้นไป สักครู่หนึ่งก็พบนางทั้งสองนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ กษัตริย์สองพ่อลูกจึงเสด็จลงจากหลังม้า เข้าไปพูดคุยสอบถามความเป็นมา นางทั้งสองก็เล่าเรื่องให้ทรงทราบทุกประการ ท้าวจันทเสนกับพระราชบุตรก็เชิญนางทั้งสองขึ้นมายังหลังม้าของแต่ละคน โดยนางเท้าเขื่องคือพระราชธิดาขึ้นนั่งบนหลังม้าของท้าวจันทเสน ส่วนนางเท้าเล็กคือพระราชมารดาขึ้นนั่งบนหลังม้ากับพระราชบุตร แล้วเดินทางเสด็จกลับพระนคร และแล้วท้าวจันทเสนกับพระราชบุตรก็อภิเษกสมรสกับนางนั้น แต่กลับคู่กัน คือ พระราชบิดาทรงอภิเษกกับพระราชธิดา ส่วนพระราชบุตรทรงอภิเษกกับพระราชมารดา สาเหตุมาจากการคาดคะเนรอยเท้าผิด
บัดนี้ข้าพเจ้าตั้งปัญหาทูลถามพระองค์ว่า ลูกท้าวจันทรเสนที่เกิดกับพระราชธิดา และลูกพระมเหสีที่เกิดกับพระราชโอรส จะนับญาติกันอย่างไร
พระเจ้าวิกรมาทิตย์ทรงขบคิดปัญหานั้น โดยเอาเรื่องพ่อกับลูก แม่กับลูก และพี่กับน้องมาปนกันจนยุ่งเหยิงไปหมด พระเจ้าวิกรมาทิตย์ทรงตีปัญหายังไม่แตก ก็ทรงนึกขึ้นได้ว่า การที่จะพาเวตาลไปให้แก่โยคีนั้น จะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อพระองค์ไม่ตอบปัญหาใดๆ ดังนั้นจึงทรงนิ่งเงียบ แม้จะถูกเวตาลยั่วเย้าอย่างไร พระองค์ก็ไม่ปริปากพูด ฝ่ายพระราชโอรสก็ทรงนิ่งเงียบสนิทไม่พูดออกมาแม้แต่เพียงคำเดียว ที่สุดแล้วเวตาลเห็นถึงความมุ่งมั่นของพระเจ้าวิกรมาทิตย์จึงบอกความจริงให้พระองค์รู้ว่าโยคีสานติสินคิดจะสังหารพระองค์อยู่ และเวตาลได้แนะนำให้พระเจ้าวิกรมาทิตย์ฆ่าโยคีให้ตาย